กรุงเทพมหานคร เสนอ
ฉันได้ออกไป และมี
ส่องกล้องมองกรุง ในปี 2558 ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่การรวมตัวกันเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียน ซึ่งก่อให้เกิดโอกาสและเปิดตลาดประเทศไทยหลายด้าน โดยเฉพาะด้านการแพทย์และการสาธารณสุข รวมทั้งเป็น Medical Hub ศูนย์กลางการบริการด้านการแพทย์และการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพของอาเซียน กรุงเทพมหานครจึงได้จัดประชุมเชิงวิชาการเรื่อง กรุงเทพมหานครกับบทบาทด้านการแพทย์ และสาธารณสุขเพื่อเตรียมพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์และผู้เกี่ยวข้อง ตระหนักถึงความสำคัญ และความจำเป็นของบทบาทด้านการแพทย์ และสาธารณสุขของเมือง เพื่อเตรียมพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการประชุมเชิงวิชาการในครั้งนี้ จะเป็นการเปิดมิติใหม่ของการบูรณาการความร่วมมือ ในการเตรียมความพร้อม เพื่อรองรับความก้าวหน้าสู่ประชาคมอาเซียน ร่วมกันของหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการดูแลสุขภาพประชาชน ชาวกรุงเทพมหานครอย่างเป็นระบบและครอบคลุม ทั้งนี้เพื่อให้กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางการบริการด้านการแพทย์ และการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพของอาเซียนต่อไป
สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครได้จัดประชุมวิชาการ เรื่องของการเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของ ด้านการแพทย์และสาธารณสุข ซึ่งวันนี้เรามีผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการ 300 กว่าคนนะครับจากทุกหน่วยงานก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เรากำลังทำอะไรกันอยู่ แล้ว บุคลากรทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ยเราจะต้องปรับตัวกันยังไง เพื่อที่ต่อไปเนี่ยเราจะได้ทำงานกันได้อย่างสะดวกราบรื่น
ทั้งชีวิตเราดูแล เพื่อรอยยิ้มของคนกรุงเทพ